สัญญานะครับกำลังจะจบลงที่คริสเตียโน โรนัลโดที่สร้างความพ่ายแพ้นะครับให้กับทีมยูเวนตุสเมื่อคืนนี้นะครับ และก็เป็นการส่งสัญญาณว่าโดหรือคริสเตียโน โรนัลโดอาจจะไม่ได้ต่อสัญญากับทีมยูเวนตุสต่อ และอะไรนะครับเป็นเหตุนะครับที่โดจะย้ายไปทีมไหน แรงจูงใจไหน เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้นะครับว่าคริสเตียโน โรนัลโดจะย้ายไปอยู่ทีมไหน และเป็นไปได้มากที่สุดตอนนี้ด้วย เดี๋ยวเราไปรับชม
สวัสดีครับผม
นี่ก็คือช่อง The Master C Channel นะครับ วันนี้เรามาเข้าสู่เรื่องของพี่ ซี อาร์ เซเว่น นะครับ หรือคริสเตียโน โรนัลโดตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวให้โค้ชเตี้ยอัปเดตเลยละกันว่าตอนนี้สถานการณ์ของคริสเตียโน โรนัลโดเป็นอย่างไรนะครับ
โอเคครับวันนี้เราจะมาอัปเดตของอ่าข่าวข่าวข่าวของ
อืม
ซี อาร์ เซเว่น นะครับคริสเตียโน โรนัลโดเมื่อคืนมันเป็นการผลพวงที่ว่าที่ตามข่าวออกมาว่าคริสเตียโน โรนัลโดอาจจะไม่ต่อเขาเรียกว่าอาจจะไม่ได้รับการต่อสัญญากับสโมสรยูเวนตุส
ครับ
เพราะเมื่อคืนยูเว่ก็ทำการแพ้อินเตอร์มิลานสองประตูต่อศูนย์ในลีกกันโชเซเรียอานะครับ
ครับ
ทำให้อ่าอันดับของยูเวนตุสหลังอยู่ที่อันดับที่ห้าของตารางใน
ครับ
อ่ากันโชเซเรียอาของทีมอิตาลีแต่เรามองมุมมองว่าผมคิดว่าอ่าทีมสโมสรยูเวนตุสปีนี้อาจจะไม่ได้แชมป์ก็เป็นไปได้อาจจะพลาดแชมป์ในหนในรอบแปดฤดูกาลที่ผ่านมา
น่าจะอย่างนั้น
แต่ก็มีหลายๆข่าวที่ว่าตั้งแต่ที่เราคุยกันตั้งแต่ประเด็นที่เราทำคลิปมาแรกๆแล้วครับว่าโรนัลโดอาจจะมีการย้ายทีมผมผมคิดว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ที่จะถึงเนี่ยการย้ายทีมของโดอาจจะเป็นไปได้สูงที่สุด
ครับ
และสูงมากตามข่าวที่มีปัญหาอะไรหลายๆอย่างกับโค้ชอังเดรปิโลสถานะทางการเงินของยูเวนตุส
ครับ
แล้วก็เกี่ยวกับการความท้าทายอะไรต่างๆของอ่าของโดที่จะทำการย้ายทีม
ครับ
ตามหลายสื่อบอกว่าตัวเนี้ยโดอาจจะไปหลายทีมมากครับอาจจะเป็นเช่นอาจจะกับรังเก่าแมนยู
ครับ
อาจจะไปสโมสรปารีสหรือว่าอาจจะกลับไปในหลายทีมหรือว่าอาจจะกลับไปเล่นที่โปรตุเกสกับสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอน
ครับ
แต่ตอนนี้ก็มีมาตามข่าวนะครับโรนัลโดอาจจะย้ายไปอยู่ที่ไปเล่นที่สหรัฐอเมริกากับสโมสรที่เดวิดแบ็คแฮมเป็นเจ้าของ
ไมมี่ รัฐไมมี่
ครับใช่ครับอ่าคือชื่อทีมอินเตอร์ไมอามี่
ครับ
อ่าซึ่งเป็นทีมน้องใหม่ซึ่งเป็นทีมน้องใหม่ที่ขึ้นมาจากอ่ามาเล่นใน soccer league ของในสหรัฐอเมริกา
ครับ
เพราะว่า โรนัลโดคือมีความสนิทสนมกับเดวิดเบคแฮมพอสมควรแล้วก็
อืม
ในทีมของอ่าอินเตอร์ไมอามี่ก็มีนักเตะที่เกรดดีๆนะครับ อย่างเช่นกอนซาโล อิกัวอิน แบทมาตูดี้อะไรประมาณพวกนี้
ครับ
ผมคิดว่าโดอาจจะไปสร้างประสบการณ์ไปสร้างสีสันให้กับอ่าสโมสรในลีกสหรัฐอเมริกาที่ที่อเมริกาในรัฐไมอามี่
ครับ
แต่เราก็มุมมองอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าโดไปอยู่ที่ไมอามี่ปุ๊บเสร็จ
อืม
ผมคิดว่าเงินตอนนี้สำหรับโดไม่น่าจะสำคัญละเพราะว่าโดเขาได้อะไรมาครบหมดแล้วในชีวิต
ครับ
แต่ตรงนี้โดก็เหลือที่ว่าการสร้างมิติใหม่การค้นหาตัวเอง ตอนนี้โดคือได้รางวัลอะไรต่างๆ ได้แชมป์อะไรมาครบเกือบหมดแล้วคือเขาเรียกว่าเต็มกระเป๋ายกเว้นแต่ฟุตบอลโลกที่ยังไม่เคยได้
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้เราก็มามุมมองว่าถ้าโดไปที่อเมริกาการจะเป็นค่าการตลาดอีกอย่างหนึ่งคือการได้ขายเสื้อการชูแฟนบอลอะไรหลายๆอย่าง
ครับ
และการพัฒนาในลีกของอเมริกา
ครับ
ผมคิดว่าตอนนี้จากการเมื่อคืนที่ยูเวนตุสแพ้อินเตอร์มิลานทำให้อาเดปิโลโจกนักเตะทุกคนเลย
ครับ
เพื่อไม่สามารถไปเกาะทำคะแนนเกาะกลุ่มไปที่หัวตารางได้
ครับ
ในเมื่ออินเตอร์มิลานตอนแรกฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตอนนี้กลับมาคือชนะยูเวนตุสเฉย แต่ยูเวนตุสก็อยากได้แต้มแต่ก็ไม่มีแต้มในแมตช์นี้
<laughs> ครับ
ผมคิดว่าอาจจะเป็นการอำลาและสั่งลาของโรนัลโดในซีซั่นนี้ก็เป็นไปได้
ครับ
แต่เพื่อเล่นให้จบฤดูกาลแล้วก็ทำการย้ายทีมไปเลย
ครับ
ประมาณนี้ครับ
แล้วผมก็คิดว่า โดไปที่รัฐไมอามี่ทีมของเดวิดแบ็คแฮม น่าจะสร้างมิติใหม่ของการเป็นโค้ชเนาะ
ใช่ครับคืออ่าตอนนี้โรนัลโดอาจจะอาจจะเป็นโค้ช
อืม
and player หรือว่าอะไรก็ได้หรือว่าโดโดอาจจะเป็นนักเตะคนหนึ่งที่เป็นตัวเป็นชูโรง
อาจจะเตรียมว่าเขาอาจจะเป็นโค้ช
ครับอาจจะเป็นการ retire อะไรก็เป็นไปได้ retire ของนักเตะแต่ผมคิดว่าโรโรนัลโดอาจจะ
อืม ใช่
retire ยากอยู่ครับ
ครับ
เพราะว่าด้วยสภาพร่างกายแล้วอะไรโดสามารถเล่นได้อีกหลายๆปี
ครับ
ครับผม
อย่างน้อยห้าปี
ห้าปีเป็นไปได้ครับ
อืม ครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับโค้ชเตี้ยมีคำถามสุดท้ายไหมครับ
คำถามสุดท้ายของผมนะครับอยากถามว่าในสโมสรที่ผมกล่าวมาข้างต้นโรนัลโดจะไปอยู่สโมสรอะไรในลีกในลีกของสหรัฐอเมริกาครับผม
ครับ ก็
นี่เป็นเป็นประเด็นหลักๆเลยครับ
ครับ สโมสรอะไรนะครับ
ครับผม
และสุดท้ายนะครับ ก็ขอท่านผู้ชมนะครับ ที่จะติดตามโดยการฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสุดท้ายกดกระดิ่งนะครับ คลิปเราจะไม่ได้อัปเดตคลิปเกี่ยวกับฟุตบอลวันอาทิตย์แค่วันเดียวเท่านั้นเอง และวันจันทร์ถึงวันเสาร์เราจะอัปเดตคลิปทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ